สวัสดีท่านผู้รับใช้แล้วก็พี่น้องขอบคุณพระเจ้าสำหรับเช้าวันใหม่นี้นะคะวันนี้ก็จะแบ่งปันในหัวข้อที่บอกว่าเต็มเปี่ยมนะคะ1เปโตรบทที่1ข้อที่8พระองค์ผู้ที่ท่านทั้งหลายยังไม่ได้เห็นแต่ท่านยังรักพระองค์อยู่ แม้ว่าขณะนี้ท่านไม่เห็นพระองค์แต่ท่านยังเชื่อและชื่นชมด้วยความปิติยินดีเป็นล้นพ้นเหลือที่จะกล่าวได้ และเต็มเปี่ยมด้วยสง่าราศีคุณพระเจ้านะคะวันนี้ขอให้เราเต็มเปี่ยมไปด้วยสง่าราศีความชื่นชมยินดีเต็มเปี่ยมไปด้วยความรักที่มีต่อพระเจ้าแม้ว่าเราไม่เห็นพระองค์ด้วยตาเปล่าแต่เราเชื่อและชื่นชมยินดีในองค์พระผู้เป็นเจ้านะคะเรากำลังเป็นคนที่มีชีวิตที่อยู่ในเส้นทางที่ถูกต้องแล้วก็เป็นเส้นทางที่มารซาตานเนี่ยไม่กล้าเข้าใกล้เอเมน เป็นการตัดสินใจส่วนตัวและเป็นทางเลือกที่เราจำเป็นจะต้องเลือกในการที่จะมีความสุข แล้วก็เต็มเปี่ยมไปด้วยความยินดี เต็มเปี่ยมไปด้วยความรักเต็มเปี่ยมไปด้วยความเชื่อเต็มเปี่ยมไปด้วยความหวังใจ นะ เราก็จะก้าวหน้า เราก็จะเจริญแน่นอน มันขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของเรามารซาตานเนี่ยจะกลัวคนที่เต็มเปี่ยมไปด้วยในลักษณะแบบนี้ เต็มเปี่ยมไปด้วยสง่าราศีของพระเจ้าฤทธิเดชพระสิริของพระเจ้าเต็มเปี่ยมไปด้วย ความชื่นชมยินดีในองค์พระผู้เป็นเจ้านะคะเพราะว่ามันรู้ว่าคนที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพระลักษณะของพระเจ้ามันก็กลัวเหมือนกันนะ มันก็ไม่กล้าเข้าใกล้ เพราะว่ามันรู้ว่ายังไงยังไงคนเหล่านี้เขาก็จะเป็นคนที่เข้มแข็งในเรื่องความเชื่อคนเหล่านี้เป็นคนที่วางใจพระเจ้าคนเหล่านี้เป็นคนที่ไม่ได้ให้โอกาสกับมารนั่นเองเพราะฉะนั้นมารซาตานชอบอยู่ใกล้กับคนที่มีความรู้สึกวิตกกังวลแล้วก็สับสนโศกเศร้าโศกสลดหดหู่เมื่อมารซาตานทำให้ความชื่นชมยินดีของเราหายไปได้มันก็ทำให้คนเหล่านั้นจนมุมได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นเช็คดู ว่าเราเป็นคนมารซาตานทำให้ความชื่นชมยินดีเราหายไหมทำให้เรากังวลกระวายอยู่ตลอดเวลาไหมทำให้เราสับสนโศกเศร้ามีวิญญาณซึมเศร้าเหงาหดหู่อยู่ตลอดเวลาหรือเปล่า ถ้าเราเป็นแบบนั้นจงลุกขึ้น ในเนหมีบทที่8ข้อที่10เพราะว่าความชื่นบานของตนในพระเจ้าเป็นกำลังของท่านความยินดีที่อยู่ในวิญญาณของเราเนี่ย ปลุกเร้าความยินดีจากข้างในมาสู่ข้างนอกได้ตลอดเวลาเพราะอะไรคะก็เพราะว่ามีพระวิญญาณมีวิญญาณที่ดียอดเยี่ยมอยู่ในชีวิตของเรา เห็นไหมพระเยซูเวลาพระองค์ชื่นชมยินดีก็คือเป็นเวลาที่พระองค์เต็มเปี่ยมด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ ชีวิตของคนที่เต็มเปี่ยมด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์แม้ว่าสถานการณ์จะร้ายแม้ว่าบรรยากาศจะโศกสลดมีบรรยากาศที่เครียดนะคะแต่พระวิญญาณที่อยู่ในท่านนั่นแหละจะทำให้ท่านมีความชื่นชมยินดีได้ตลอด24ชั่วโมงก็ว่าได้ เอเมนเพราะฉะนั้นก็ขอพระเจ้าช่วยเรา โรมบทที่14ข้อที่17กล่าวว่า เพราะว่าแผ่นดินของพระเจ้านั้นไม่ใช่การกินและดื่มแต่เป็นความชอบธรรมและสันติสุขและความชื่นชมยินดีในพระวิญญาณบริสุทธิ์โดยที่เราเนี่ยนะเกิดใหม่แล้วเรามาไกลแล้ว แม้เพียงแต่เราเป็นทารกนะเราเติบโตแล้วเราเป็นผู้ใหญ่แล้วการที่เราเติบโตในพระคริสต์ก็หมายความว่าเรามีสภาพแวดล้อมที่มีชีวิตที่เต็มเปี่ยมด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์นั่นเองพร้อมที่จะเผชิญภัยพร้อมที่จะเผชิญความยากลำบากโดยที่เราไม่ได้โศกสลดหรือว่าโดยที่เราไม่รู้สึกว่าเรามีความพ่ายแพ้ ความสิ้นหวังแต่เรายังมีความหวังแม้ว่าเราจะเจออะไรก็แล้วแต่พระวิญญาณแห่งพระสิริจะอยู่กับท่าน เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆถ้าเรารู้ตัวตนของเราว่าเราเป็นคนที่มีพระวิญญาณว่าเราเป็นคนที่มีผลพระวิญญาณว่าเราเป็นคนที่มีการเจิมมีพระสิริมีฤทธิเดช นะคะพระเจ้าให้ฤทธิเดชกับเราเพื่อการดำเนินชีวิตเราต้องทราบเรื่องนี้นะคะว่าเราจะต้องเผชิญกับปัญหาด้วย ทำไมพระเจ้าให้ฤทธิเดชพระเจ้าให้พระวิญญาณมาอยู่กับท่านทำไมล่ะคะก็เพราะว่าพระเจ้ารู้ว่าในโลกนี้ต้องเผชิญความยากลำบาก มีปัญหามากมายมีความมืดมีอาณาจักรแห่งความมืดนั่นไงนะคะ เพราะฉะนั้นก็เมื่อเรารู้ว่าเรามีศัตรูที่มองไม่เห็นนะคะก็จงตั้งรับให้ดีหรือว่าเป็นผู้บุกรุกด้วยอย่าเพียงแต่ตั้งรับหรืออย่าเพียงแต่ว่าเตรียมตัวเตรียมใจเท่านั้นเราจำเป็นจะต้องเป็นนักรบฝ่ายวิญญาณเป็นคนที่ต่อสู้สงครามฝ่ายวิญญาณเป็นด้วยนั่นคือคนที่เข้าใจชีวิตที่เต็มเปี่ยมนั่นคือชีวิตที่มีพระวิญญาณเต็มเปี่ยมในชีวิตของเรา นะคะ อย่าแปลกใจว่าทำไมเรามีชีวิตอยู่ตลอดรอดฝั่งได้ นั่นคือผลงานของพระวิญญาณบริสุทธิ์ทั้งๆที่ปัญหาของเราก็มากเสียเหลือเกิน มองซ้ายก็มีปัญหา มองขวาก็มีปัญหา มองข้างหน้าข้างหลังเต็มไปหมดเลย แต่พระวิญญาณของพระเจ้าที่ทรงกระทำกิจในชีวิตของท่านทำให้เรามีพลังมีกำลัง เปลี่ยนสิ่งแวดล้อมให้กับเรา แม้ว่าเหตุการณ์นั้นจะร้ายมันจะกลายเป็นดีทั้งหมด แม้แต่ในความฝันก็ยังฝันร้าย แต่พระเจ้าบอกว่าฝันร้ายจะกลายเป็นดีสำหรับคนที่รักพระองค์สำหรับคนที่มีความเชื่อ สำหรับคนที่รักพระองค์แม้ขณะที่เขาไม่เห็นพระองค์เห็นแต่ปัญหาแต่เขายังเชื่อและชื่นชมยินดีว่าพระเยซูคริสต์เป็นผู้ประทานชัยชนะเรามีชัยเหลือล้นทุกสถานการณ์ เพราะว่าเราตระหนักถึงองค์พระผู้เป็นเจ้านี่เองเพราะเรามีความเชื่อที่ประกอบด้วยที่เต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ลองไปถามดูสิคนที่เขาเป็นคริสเตียนที่เกิดผลเขาเจอปัญหาเยอะนะคะ แต่เขาก็มีชีวิตอยู่ และเขาก็สูงขึ้นทางเดียวไม่ต่ำลงไม่เพียงแต่พระเจ้าจะอวยพรเราแต่เราจะเป็นนักต่อสู้ด้วยแต่เราจะยืนหยัดในสิ่งที่พระเจ้าให้เรายืนหยัดด้วยถ้าพระเจ้าบอกว่า จงชื่นบานเราก็ชื่นบานด้วยความเชื่อและพระเจ้าก็จะปลุกพลังความชื่นชมยินดีเข้ามาในชีวิตของท่านมันจะไหลเข้ามา เอเมน เพราะฉะนั้นการดำเนินชีวิตของเรานะคะถ้าข้างในของเราดีเหมือนรถยนต์เนี่ยถ้าเครื่องในดีรถมอเตอร์ไซค์เครื่องในดีสภาพข้างนอกนะคะดีด้วยก็ยิ่งดี <laughs> แม้แต่ข้างนอกดีแต่ข้างในไม่ดีก็ไปไม่ถึงฝั่งหรอกค่ะ เดี๋ยวจะได้มีโอกาสลงรถแล้วก็เข็นกัน เพราะว่าพระเจ้าต้องการให้ของเราเนี่ยดีทั้งภายในและภายนอก ขอบคุณพระเจ้าภายนอกเราดูดีแต่ข้างในของเราจะต้องเป็นเครื่องในที่ดีด้วยยอดเยี่ยม และชีวิตของเราจะเป็นชีวิตที่เคลื่อนไปกับพระสิริชีวิตแห่งความชอบธรรมสันติสุขและความชื่นชมยินดีนะก็จะเต็มเปี่ยมในชีวิตของคนนั้นเราพร้อมที่จะเผชิญกับความผิดหวังความเครียดความไม่สบายความหดหู่ นะคะ เราสามารถที่จะเผชิญได้แล้วก็ไม่เพียงแต่เผชิญแล้วก็สะบักสะบอมแต่เราจะชนะขาดลอยด้วย นะคะไม่ว่าใครจะมีชีวิตในโลกนี้จะเจออะไรก็แล้วแต่โดยเฉพาะคนที่รู้จักกับพระเจ้าเราจะต้องตัดสินใจที่จะเต็มเปี่ยมไปด้วยความชื่นชมยินดี เต็มเปี่ยมไปด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์นะคะ ทำให้เรามีพลังมีชีวิตที่สามัคคีธรรมกับพระวิญญาณเราจึงชื่นชมยินดีได้มันเป็นชีวิตที่ท้าทาย เราไม่สามารถที่จะดำเนินชีวิตที่หงุดหงิดอยู่ตลอดเวลาขมขื่นโกรธเกลียดโอ้พี่น้องเพียงแต่พูดถึงก็เครียดละ เราจำเป็นจะต้องดำเนินชีวิตโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์โดยการเต็มเปี่ยมด้วยพระวิญญาณ แล้วก็จะทำให้เราเนี่ยนะคะได้รับการปลดปล่อย นะรู้ไหมบางทีเราไปอยู่ใกล้คนเครียดเขาก็จะปล่อยความเครียดมาหาเรา วันนี้เราขอพระเจ้าปกป้องเราแม้ว่าเราจะอยู่ท่ามกลางคนเครียดคนที่ไม่มีความสุขเลยคนที่เจ็บปวดเราจำเป็นจะต้องเป็นคนที่เปลี่ยนบรรยากาศให้กับพวกเขา ไม่ใช่ไปเจ็บปวดเหมือนกันไม่ใช่เป็นคนที่เครียดเหมือนกันไม่ใช่เป็นคนที่มีแต่ว่าข่มขืนนะคะเราต้องระวัง เรามีพระวิญญาณบริสุทธิ์ ผู้เชื่อมีพระวิญญาณทำไมเราต้องเต็มเปี่ยมด้วยพระวิญญาณเพราะว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์นั่นแหละจะทำให้เรามีพลังและมีฤทธิ์เดชและมีความชื่นชมยินดีเราก็เปลี่ยนบรรยากาศทั้งภายในและภายนอก นะคะพระเจ้าจะให้เรานะคะสามารถที่จะเปลี่ยนสิ่งแวดล้อมที่ไม่ดีเปลี่ยนสิ่งร้ายกลายเป็นดีเพราะฉะนั้นก็ขอให้เราเช็คดูว่าเครื่องในของเราเต็มเปี่ยมไหมดีไหมมีคุณภาพไหม เราต้องเช็คการที่เราจะไปช่วยใครการที่เราจะไปอยู่ในบรรยากาศเครียดๆเราจำเป็นจะต้องเข้าใจในหลักการนี้ด้วย เราต้องตัดสินใจที่จะอยู่ในการจุ่มการแช่ลงในพระวิญญาณบริสุทธิ์และเราก็จะเต็มเปี่ยมไปด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ ฮาเลลูยาสรรเสริญแล้วขอบคุณพระเจ้า สรรเสริญแล้วขอบคุณพระเจ้าเราต้องปฏิเสธวิญญาณหงุดหงิดนะคะวิญญาณขมขื่นวิญญาณแห่งความโกรธวิญญาณแห่งความเครียดวิญญาณสิ้นหวังวิญญาณพ่ายแพ้เราจำเป็นจะต้องตัดสินใจไม่เลือกที่จะอยู่กับมันหมายถึงว่าไม่รับมันเข้ามาในชีวิตเราจำเป็นจะต้องปฏิเสธหรือถอนออกไปจากชีวิตของเรา นะไม่ว่าใครจะหว่านอะไรลงมาจะไม่ติดเราเพราะเราไม่ใช่คนที่ติดเชื้อง่ายๆนะ ท่ามกลางวิกฤตท่ามกลางโรคระบาดพระเจ้าจะปกป้องเราเพราะเราเป็นคนที่มีความชื่นชมยินดีมีพระวิญญาณบริสุทธิ์แล้วก็มีความเชื่อมีความชื่นชมยินดี มีความเต็มเปี่ยมด้วยการที่เราสามัคคีธรรมกับพระวิญญาณเรื่อยมา ทำให้ชีวิตของเราเต็มเปี่ยมแบบล้นเหลือที่จะกล่าวได้และไม่เพียงเท่านั้นเราก็จะเต็มเปี่ยมด้วยสง่าราศีของพระเจ้าด้วยเอเมน อย่างไรก็ตามนะคะ เมื่อเราอยู่ในทางของพระเจ้าเราเชื่อมต่อกับน้ำพระทัยของพระเจ้าเราเชื่อมต่อกับพระวิญญาณบริสุทธิ์พระประสงค์ของพระองค์สำหรับชีวิตของเราผ่านทางพระวิญญาณบริสุทธิ์ความชื่นชมยินดีที่อยู่ในตัวตนของเราที่อยู่ข้างในชีวิตของเราในวิญญาณของเราเป็นเหตุให้ ทำให้ความชื่นชมยินดีในชีวิตของท่านนั้นไหลอยู่ตลอดเวลา นะผู้คนจนสงสัยว่าโอ้คนนี้ขนาดปัญหาเยอะขนาดว่าไม่มีเงินเลยหนี้ก็เยอะอาชีพการงานก็ยังไม่มีทำทำไมนะเขาชื่นชมยินดีได้ ทำไมเขามีกำลังมาจากไหนถ้าเป็นบางคนนี่ฆ่าตัวตายหรือว่าไปกินยาตายหรือว่าทำบาปประชด ขอบคุณพระเจ้าพระวิญญาณจะให้เราผ่านได้พระวิญญาณจะให้ความยินดีไหลออกมาจากข้างในจนสู่ข้างนอกจนคนมากมายได้เห็นความยินดีได้เห็นชัยชนะรู้ไหมความยินดีในพระเจ้าเป็นกำลังของเรา เอเมน คนที่ชื่นชมยินดีได้ก็คือคนที่มีความเชื่อ คนที่มีความเชื่อคือคนที่มีความชื่นชมยินดีไว้วางใจพระเจ้าเขารู้ว่าพระเจ้าจะช่วยเขาได้ทุกเรื่อง เขาไม่กังวลเพราะว่าเขารู้ว่าพระเจ้าของเขายิ่งใหญ่ ท่ามกลางปัญหาท่ามกลางความท้าทายของปัญหามากมายเขาก็ยังชื่นชมยินดีเต็มเปี่ยมไปด้วยความเชื่อเต็มเปี่ยมไปด้วยความรักเต็มเปี่ยมไปด้วยความชื่นชมยินดีในองค์พระผู้เป็นเจ้าเพราะว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงสถิตอยู่กับคนเหล่านั้น ในยอห์นบทที่15ข้อที่11พระเยซูตรัสว่านี่คือสิ่งที่เราได้บอก แก่ท่านทั้งหลายแล้วเพื่อให้ความยินดี ของเราดำรงอยู่ในท่าน และให้ความยินดีของท่านเต็มเปี่ยมความปรารถนาของพระเจ้าก็คือการที่นะเรามีชีวิตที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นเหตุให้เราชื่นชมยินดีอยู่เสมอ แล้วก็มีคุณภาพตลอดนะคะอยู่ท่ามกลางคนมากมายที่ทำบาปเราก็ไม่ทำบาป อยู่ท่ามกลางคนที่มีปัญหาเราก็ไม่มีปัญหา อยู่ท่ามกลางวิกฤตสถานการณ์ต่างๆเรายังเป็นคนที่ไม่หงุดหงิด ไม่ขมขื่น ไม่โกรธไม่เกลียดไม่เครียดไม่สับสนไม่กระวนกระวายเพราะว่าเรามีพระวิญญาณบริสุทธิ์นี่แหละอยู่ในชีวิตของเราและเรานะเชื่อมต่อกับพระองค์นะตลอดวันเวลาเชื่อมต่อกับน้ำพระทัยพระเจ้านะคะเราจึงเต็มเปี่ยมไปด้วยพระคุณและความรักของพระเจ้าชื่นชมชื่นบานอยู่ในพระเจ้าเสมอนะคะเราสามารถที่จะเผชิญกับทุกสิ่งได้โดยพระองค์ โดยฤทธิเดชพระวิญญาณบริสุทธิ์ตลอด24ชั่วโมงก็ว่าได้และก็ไม่ใช่บางวันทุกวันด้วย เอเมน ไม่สำคัญว่าสถานการณ์ที่เรากำลังเผชิญนะคืออะไร นะคะพระองค์ได้ประทานความยินดีเต็มเปี่ยมเต็มล้นให้แก่เราไม่ขึ้นอยู่กับสิ่งที่อยู่รอบข้าง หรือสภาพแวดล้อมที่ไม่ดีแต่ขึ้นอยู่กับภายในวิญญาณของเราเรามีพระวิญญาณแห่งความชื่นชมยินดีมีพระวิญญาณแห่งความหวังดีมีพระวิญญาณแห่งอารมณ์ดีมีพระวิญญาณแห่งความสำเร็จมีพระวิญญาณแห่งการเต็มเปี่ยมมีพลังมีฤทธิ์เดชมหาศาลในตัวตนคนนั้น เพราะเขาให้น้ำหนักกับการเลือกการตัดสินใจเขาเลือกที่จะตัดสินใจอยู่ในความชื่นชมยินดีเต็มเปี่ยมด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ เอเมน ความชื่นชมยินดีก็จะไหลออกมาจากวิญญาณของเรา เป็นความยินดีที่เกินความเข้าใจและเต็มไปด้วยสง่าราศีเหมือนเปโตรบทที่1ข้อที่8พระองค์ผู้ที่ท่านทั้งหลายยังไม่ได้เห็นแต่ท่านยังรักพระองค์อยู่ แม้ว่าขณะที่ท่านไม่ได้เห็นพระองค์แต่ท่านก็เชื่อและชื่นชมยินดีด้วยความปิติยินดีเป็นล้นพ้น เหลือที่จะกล่าวได้และเต็มเปี่ยมด้วยสง่าราศี เอเมนเพราะฉะนั้นจงปฏิเสธที่จะมีสีหน้าเศร้าหมองเหมือนกับเราแบกภาระทั้งโลก <laughs> เหมือนเรากำลังแบกโลกอยู่บนไหล่ของเราพระเยซูได้นำเอาความโศกเศร้าออกไปจากชีวิตของเราและพระองค์นำความชื่นชมยินดีความมั่งคั่งและสันติสุขของพระองค์มาให้กับเราให้เรามีความเชื่อแบบนี้สิคะและเราก็จะเห็นว่าความเชื่อของเราจะทำงานและเราก็จะได้ผลผลิตแบบนี้ถ้าเรามีความเชื่อว่าเราถูกกระทำ เราเหนื่อยนะ เราสารพัด เราก็จะได้แต่สิ่งเหล่านั้นแหละปรากฏขึ้นเพราะฉะนั้นก็ขอท้าทายนะคะให้เราเชื่อมต่อกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ หน้าของเราก็จะชื่นบานหน้าของเราก็จะเป็นคำตอบบุคลิกภาพของเราก็จะมีการเจิมและมีสง่าราศี พระเจ้าจะให้บุคลิกภาพแก่เราที่ดียอดเยี่ยม ไม่ให้เราเครียดโอ้ยคนเครียดเนี่ยหนักนะคะเมื่อวานนี้ก็มีพี่น้องนะที่อยู่ต่างจังหวัดนะ ก็ประมาณสัก6 โมงกว่าๆนี่แหละเราก็เข้ามาบ้านแล้ว เขาก็มาหาเป็นครั้งแรกที่ฉันเจอหน้าเขา นะแต่เขาบอกว่าเขาเคยเจอฉัน <laughs> ก็ไม่เป็นไรก็ขอบคุณพระเจ้าฉันก็เลยถามว่าคุณรู้จักฉันได้ยังไงก็บอกว่าเขาก็มีคนแนะนำแล้วก็ให้มาที่นี่เพราะว่าเขาเดือดร้อนเจอความทุกข์ยากลำบากนะคะหมายความว่าถูกวิญญาณชั่วรบกวนไม่ใช่รบกวนเขานะคะรบกวนหลานของเขา ซึ่งเป็นเรื่องที่กำลังต่อสู้หนักมีความโศกเศร้ามีความหดหู่มีความเครียดอย่างไม่ธรรมดา เขาก็ไม่อยากจะอยู่ในความเครียดเขาก็อยากจะอยู่ในความชื่นชมยินดีเขาก็เลยบอกว่าเขาจะนำหลานของเขามาที่นี่ได้ไหมมาให้ขับผีนะ ฉันก็แนะนำเขาว่าเพียงแต่เขามีพระเยซูก็พาเขาเข้าโบสถ์ที่บ้านของคุณที่จังหวัดของคุณ แล้วพระเจ้าก็จะสัมผัสเขาเองถ้าจะมาที่นี่มันก็จะไกลหน่อย แต่ถ้าคุณอยู่ที่นั่นเราก็พาเข้าโบสถ์เราก็พาเขาต้อนรับพระเยซูแล้วความชื่นชมยินดีจะเข้าไปขับผีผู้เชื่อก็ขับได้เพราะว่าการมาที่นี่มันก็ทุลักทุเล ไม่รู้ว่าเขาจะมาด้วยหรือเปล่านะมันไกลด้วยฉันก็เลยแนะนำเขาก็มีความชื่นชมยินดีแต่ฉันก็จะอธิษฐานเพื่อแล้วคุณก็ไปทำตามนี้ เพราะฉะนั้นนี่คือสถานีฝ่ายวิญญาณของผู้คนมากมายเมื่อเขาเจอนะผีเล่นงานนะนอนไม่ได้ กินก็ไม่ได้นอนก็ไม่หลับถ้าวิญญาณโศกเศร้าวิญญาณความเครียดความกลัวความสับสนความกังวลกระวายความหดหู่อยู่กับคนคนนั้นตลอดวันเวลาหนักสาหัสสากรรจ์เพราะฉะนั้นเราจำเป็นจะต้องเชื่อและวางใจในพระเจ้าสำหรับคริสเตียนง่ายก็คือการที่เราพบพระเจ้าแล้วเราจึงตัดสินใจที่จะอยู่ในการสามัคคีธรรมกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ตัดสินใจจะชื่นชมยินดีได้เมื่อไหร่ก็ได้พระเจ้าบอกกับเราชัดเจนนะคะมันเป็นสิทธิ์ของเราฟิลิปปีบทที่4ข้อที่4จงชื่นชมยินดีในองค์พระผู้เป็นเจ้าทุกเวลาข้าพเจ้าขอย้ำอีกครั้งว่าจงชื่นชมยินดีนี่ไม่ใช่คำแนะนำ แต่เป็นคำสั่งจากพระเจ้า นะคะ เพราะฉะนั้น ทุกวันนี้คนเป็นโรคซึมเศร้าเยอะ นะพระคำของพระเจ้าสั่งให้เรา <laughs> นะคะจากโศกเศร้าเนี่ยก็ง่ายนิดเดียวนะคะก็ไม่ต้องไปเติมความโศกเศร้า ก็มาเติมความชื่นชมยินดีคิดถึงสิ่งที่ดีงามต้องเครียดแล้วก็ขับผีออกแค่นั้นแหละผีซึมเศร้าก็คือวิญญาณความตายนะคะ หลังจากนั้นเราก็ตัดสินใจที่จะชื่นชมยินดีเราก็จะเป็นคนที่สามารถที่จะมีชีวิตได้รับการรักษาหายและเราก็สามารถที่จะชื่นบานได้อยู่เสมอในพระวจนะคำของพระเจ้าใน1เทสโลนิกานะคะบทที่5ข้อที่16กล่าวว่าจงชื่นบานอยู่เสมอ เอเมนสรรเสริญพระเจ้าตลอดไป ฮาเลลูยา บางทีพระเจ้าอนุญาตให้ความทุกข์ยากลำบากเกิดขึ้นท่ามกลางคริสเตียนนะพระเจ้าก็จะเช็คดูว่าข้างในเราเครื่องในเราดีไหม เราเต็มเปี่ยมไหม เราเต็มเปี่ยมไปด้วยความรักความชื่นชมยินดี ความเชื่อความปิติยินดี ที่มีอยู่ข้างในมันก็จะเบ่งบานออกมาข้างนอกเราจะสามารถชื่นชมยินดีเราจะสามารถชื่นบานอยู่เสมอเราจะได้เสียงหัวเราะมารซาตานจะกลัวคนแบบนี้แหละมันจะกลัวคนที่สามัคคีธรรมกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ มันจะกลัวคนชื่นชมยินดี ซาตานจะไม่อยู่ใกล้กับคนประเภท <laughs> ชื่นชมยินดี พวกที่เศร้าๆเนี่ยนะคะเครียดอยู่ตลอดเวลาเห็นเด็กเดินผ่านเสียงกระจองงอแงก็เครียดเห็นอะไรไม่ถูกหูถูกตาก็เครียดเห็นได้ยินเสียงโน่นนี่ก็เครียดนะ ยังไม่มาใกล้ตัวเราได้แค่ได้ยิน ได้ยินข่าวร้ายยังไม่เกิดขึ้นก็เครียด นี่คือสิ่งที่มารซาตานมันชอบมากมันจะมาเอาความชื่นชมยินดีออกจากเราแน่ๆและมันก็จะวนๆเวียนๆกับคนที่คิดลบคิดไม่ดีพูดไม่ดีมีอารมณ์โศกเศร้ามีความกังวลมีเรื่องหงุดหงิดอยู่ตลอดเวลาสับสนแล้วก็หดหู่อยู่ตลอดเวลาเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายคุ้มดีคุ้มร้ายมารซาตานมันจะเอาให้เราจนมุมเพราะฉะนั้น จงปฏิเสธวิญญาณกระวนกระวายสับสนโศกเศร้าและหดหู่ ถอนมันออกขับมันออกไป ให้เราเป็นคนที่สร้างบรรยากาศใหม่ เพราะว่าเรามีพระวิญญาณไงคะ นะเราไม่ได้มีวิญญาณชั่วเราต้องเป็นคนที่ขับวิญญาณพวกนี้ออกไปจากชีวิตของเราไม่ได้บอกว่าเราจะไม่เจอปัญหาคริสเตียนหลายคนเขาเจอปัญหามากแต่ว่าเขาก็ชื่นชมยินดีเขาชนะเสมอ เรามีพระเจ้าเป็นที่พึ่งเราไงคะ ข้าแต่พระบิดาเจ้าขอพระองค์อวยพรเราขอการเจิมพิเศษฤทธิ์เดชพิเศษขอพระเจ้าช่วยข้าพระองค์ช่วยพี่น้องของข้าพระองค์ที่เราจะตัดสินใจที่จะเต็มเปี่ยมด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์เมื่อเราตัดสินใจแบบนี้พระองค์เจ้าค่ะมารซาตานจะออกห่างจากชีวิตของเราและมันก็จะเอาปัญหาของมันออกไปด้วยและมันก็จะเอาคำสาปแช่งแล้วก็ยี่ห้อของมารซาตานหรือว่าพระองค์เจ้าค่ะสิ่งที่ชั่วร้ายของมันออกไปทั้งหมด ของมารเอาออกไปทั้งหมดนะความโศกเศร้าความซึมเศร้าวิญญาณกระวนกระวายวิญญาณหดหู่ทุกวิญญาณที่มาจากมารเราลื้อถอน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 เราสั่งทำลายขอสั่งทำลายสั่งทำลายทุกปัญหาสั่งทำลายทุกเครือข่ายของมารซาตานโครงสร้างของมารซาตานที่มันจะพยายามปลุกปั่นและพยายามที่จะโปรดเจ้าค่ะมาปลูกมาหว่านในชีวิตของเราในครอบครัวของเราในคริสตจักรของเราในทุ่งนาของพระเจ้าในธุรกิจการงานของพี่น้องวันนี้เราลื้อถอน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 และทำลายวิญญาณโศกเศร้าวิญญาณแห่งความตายวิญญาณโปรดเจ้าค่ะทุกวิญญาณที่มาจากมารเราไม่รับเราขอปฏิเสธเราสาปแช่งทุกวิญญาณชั่วในนามพระเยซูทุกกิจกรรมทุกกิจการของมันเราขับไล่ออกไปทั้งหมดฉันขับไล่ออกไปทั้งหมดวันนี้เราประกาศว่าเราเป็นของพระเยซูเราต้องการความชื่นชมยินดีเราต้องการพระวิญญาณบริสุทธิ์เราต้องการความโปรดเจ้าค่ะรักของพระเจ้าความเชื่อความชื่นชมยินดีความหวังใจวันนี้เราทั้งหลายพระองค์ที่เชื่อและวางใจในพระเจ้าแม้ว่าเรามองไม่เห็นพระเจ้าแต่เราเชื่อพระเจ้าสัญญากับเราพระเจ้าอวยพรว่าพระองค์จะให้เราชื่นชมยินดีเต็มเปี่ยมไปด้วยสง่าราศีเป็นตามนี้แหละเราขอบคุณพระเจ้าวันนี้เจ็บป่วยจะรับการรักษาโอ้พระองค์เจ้าค่ะโอ้จิตใจที่ร่าเริงเป็นยาอย่างดีขอพระเจ้าอวยพรเราที่เรามีสุขภาพจิตสุขภาพฝ่ายวิญญาณที่ดียอดเยี่ยมเราขอบพระคุณพระเจ้าในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนชาโลมชาโลมพระเจ้าอวยพรกัน
เอเมน
เจ้าอวยพรครับ
เจ้าขอบคุณ
เจ้า อวยพร
ค่ะ
สวยนะคะ
เจ้าอวยพรเจ้า
พี่น้อง หาย
ด้วย ชาโลมพระเจ้า ด้วยค่ะ